แต่นี่อนาคตมืดมนเลย พี่ชายอยากจะส่งให้เรียนแต่แม่พ่อว่าผู้หญิงคนเดียวไม่ต้องทำนา ก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ นี่เขาเรียกว่า ไม่มีโอกาส <laughs> อยากเรียนจนไหนของ
ทิศาปาโมกข์ สั่งให้พวกศิษย์ไปจับแกะตัวหนึ่งมาฆ่าเพื่อทำบุญเลี้ยง พวกพราหมณ์และแบ่งส่วนบุญให้แก่หมู่ญาติที่ตายไป แกะตัวนั้นได้หัวเราะและร้องไห้ <coughs> เมื่อบอกศิษย์ถามว่าเหตุใดเจ้าจึงร้องหัวเราะและร้องไห้ แกะตอบว่า เมื่ออยากรู้จงพาไปหาอาจารย์ พวกศิษย์ก็พาไปหาอาจารย์ อาจารย์จึงถามว่า นี่เหตุใดเจ้าจึงหัวเราะและร้องไห้ แกะตอบว่าเมื่อชาติก่อนนั้นนานนักหนาข้าพเจ้าเคยเกิดเป็นอาจารย์ทิศาปาโมกข์ เหมือนกับท่านได้ฆ่าแกะตัวหนึ่งทำบุญให้หมู่ญาติที่ตายไป ต่อนนั้นมาข้าพเจ้าได้ถูกแกะตัดหัวมาถึง500ชาติ 500 ชาติ ทั้งชาตินี้แล้วข้าพเจ้าจะสิ้นบาปกรรมในวันนี้ จึงได้หัวเราะขึ้นมา ที่ข้าพเจ้าร้องไห้นั้น เพราะเอ็นดูที่ท่าน เอ็นดูท่านที่รับบาปเหมือนข้าพเจ้า เมื่อพราหมณ์ทิศาปาโมกข์ได้ฟังก็ตกใจกลัว จึงประกาศออกไปดังๆว่าแกะเอ๋ย เจ้าจงเบาใจเถิด เราจะไม่ฆ่าเจ้าเป็นอันขาด แกะตัวนั้นจึงตอบว่า ท่านจงฆ่าข้าพเจ้าหรือไม่ก็ตาม ข้าพเจ้าก็จะไม่พ้นความตายในวันนี้ พราหมณ์ทิศาปาโมกข์จึงว่าเราจะคอยระมัดระวังเจ้าไม่ให้ใครทำร้ายเจ้าได้ ว่าแล้วก็ปล่อยแกะตัวนั้น ไป แล้วพราหมณ์ก็พาพวกศิษย์เดินตามไปอย่างระมัดระวัง แกะตัวนั้นได้ชะเง้อคอขึ้นไปกินใบไม้ที่งอนอยู่บนกำแพงแห่งหนึ่ง ในขณะนั้นฟ้าก็ผ่าลงมาถูกตัวแกะนั้นคอขาดทันที เทวดาองค์หนึ่งซึ่งอยู่ที่ต้นไม้ต้นหนึ่งได้แสดงตัวให้เห็นแล้ว กล่าวขึ้นว่าถ้ารู้ว่าเกิดเป็นทุกข์ก็ไม่ควรฆ่าใคร เพราะการฆ่าผู้อื่นย่อมทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์และทำให้ตนเองได้รับทุกข์ตลอดกาลนาน มาชาติสุดท้ายรูปเทวดาได้มาเป็นพระพุทธเจ้า จบเรื่องนี้มาดาพันตาชาดก เอกนิบาตเท่านี้เรื่องที่ว่าการฆ่าผู้อื่นเป็นการไม่ดี ที่ฆ่าสัตว์แก้บน ครั้งก่อนนี้มีกุดุมพีผู้หนึ่ง <coughs> อยู่ในแคว้นกรุงพาราณสี ได้บ่นเทวดาที่สิงอยู่บนต้นไทรใกล้ประตูบ้านของตนว่า ข้าพเจ้าจะมีที่ไป ข้าพเจ้าจะมีที่ไป ขออย่าให้ข้าพเจ้ามีอันตราย สิ่งใดจนกว่าจะกลับมา ข้าพเจ้าจะไปที่ใด กลับมาข้าพเจ้าจะฆ่าสัตว์บวงสรวงท่าน ครั้นกุดุมพีนั้นกลับมา ก็ไปที่ต้นไม้ด้วยตั้งใจว่าจะฆ่าสัตว์แก้บน เทวดาบนต้นไทรจึงแสดงกายให้ปรากฏ แล้วแสดงให้ฟังว่า ถ้าบุคคลจะเปลื้องตนให้พ้นจากปฏิญญา จงละบาปกรรมที่มีการฆ่าสัตว์เป็นต้นเสีย เมื่อตายไปจึงจะพ้นทุกข์ ถ้าเปลื้องตนด้วยการฆ่าสัตว์ก็จะกลับติดหนักเข้าทุกที ผู้มีปัญญาไม่เปลื้องตนอย่างนี้ การเปลืองตนอย่างนี้เป็นคติของคนพาล ดังนั้นมาชาติสุดท้ายเทวดาตนนั้น ก็ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า จบเรื่องนี้ในอาณาจิตตชาดกเอกนิบาตเท่านี้ ใน ชาตินี้ ในเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า การฆ่าสัตว์แก้บนเทวดาหรือเซ่นผีไม่ดีเลย เพราะ เท่ากับ กลับทำตนให้ถูก ให้ ถูกอีก กลับทำตน เพราะกลับทำตน
สงสัยซักหมด
ให้เป็นผู้ก่อเวร
สงสัยแกเอาไปซักหมดเลย ไม่มี
ให้เป็นผู้ก่อเวร เรื่องนี้อ้อไม่มีก็คือไม่มีข้อ